พิกัดลับในอวกาศที่ทุกคนพยายามซ่อน ร่วมเดินทางสู่ห้วงอวกาศอันลึกลับ ไขปริศนาพิกัดลับที่ถูกซ่อนไว้ พบกับเรื่องราวเหนือจินตนาการดาราศาสตร์ลี้ลับ และความแปลกประหลาดที่รอคอยการค้นพบ บทที่หนึ่งจุดเริ่มต้นของการค้นหา ในความมืดมิดอันกว้างใหญ่ของห้วงอวกาศอันไกลโพ้น มีความลับดำมืดที่ซุกซ่อนอยู่ พิกัดลับที่ทุกฝ่ายต่างพยายามปกปิด สถานที่ซึ่งกุมกุญแจไขความลับของจักรวาล หรืออาจเป็นจุดจบของทุกสรรพสิ่ง ไม่มีใครรู้ได้แน่ชัด แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือ การครอบครองพิกัดนั้นหมายถึงอำนาจอันยิ่งใหญ่ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้น ณ สถานีวิจัยดาราศาสตร์แห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่บนดาวเคราะห์น้อยที่โคจรอยู่ห่างไกลจากระบบสุริยะจักรวาลของเรา ทีมงานวิจัยนานาชาติกำลังปฏิบัติกิจเฝ้าสังเกตการคลื่นวิทยุจากห้วงอวกาศลึก โดยหวังว่าจะค้นพบร่องรอยของสิ่งมีชีวิตนอกโลกหรือสัญญาณใดๆ ที่จะนำไปสู่ความเข้าใจในจักรวาลมากยิ่งขึ้น วันหนึ่งขณะที่นักดาราศาสตร์สาวชื่ออวา กำลังตรวจสอบข้อมูลที่บันทึกได้จากกล้องโทรทัศน์วิทยุ เธอก็สังเกตเห็นรูปแบบสัญญาณที่ผิดปกติ สัญญาณดังกล่าวมีความถี่ที่ซับซ้อนและไม่เคยปรากฏมาก่อน มันดูเหมือนจงใจส่งมามากกว่าที่จะเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ เอวาตื่นเต้นกับการค้นพบนี้ เธอรีบแจ้งให้หัวหน้าทีมวิจัยทราบ และเริ่มทำการวิเคราะห์สัญญาณอย่างละเอียดจากการวิเคราะห์เบื้องต้น พบว่าสัญญาณดังกล่าวมีรูปแบบคล้ายกับรหัสสลับบางอย่าง ทีมงานจึงระดมสมองเพื่อถอดรหัสข้อความที่ซ่อนอยู่ ในที่สุดพวกเขาก็สามารถถอดรหัสบางส่วนได้ ข้อความที่ได้บ่งชี้ถึงตำแหน่งบางแห่งในอวกาศ ซึ่งดูเหมือนจะเป็นพิกัดของดาวเคราะห์หรือวัตถุบางอย่างที่สำคัญมาก แต่เนื่องจากรหัสยังไม่สมบูรณ์ พวกเขาจึงไม่สามารถระบุตำแหน่งที่แน่นอนได้ แม้จะยังไม่ทราบความหมายที่แท้จริงของพิกัดดังกล่าว แต่ทีมงานก็รู้สึกได้ถึงความสำคัญของมัน พวกเขาเชื่อว่ามันนำไปสู่การค้นพบที่ยิ่งใหญ่ หรืออาจนำมาซึ่งอันตรายที่ไม่คาดฝัน แต่ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นเช่นไร พวกเขาก็ตัดสินใจที่จะเริ่มการเดินทางเพื่อค้นหาพิกัดลับนั้น การเดินทางที่อาจเปลี่ยนแปลงของมนุษยชาติไปตลอดกาล ก่อนการเดินทางจะเริ่มต้นขึ้น ทีมงานต้องเผชิญกับความท้าทายมากมาย พวกเขาต้องรวบรวมทรัพยากร เตรียมยานอวกาศ และวางแผนเส้นทางการเดินทางอย่างรอบคอบ นอกจากนี้ พวกเขายังต้องเผชิญกับแรงกดดันจากภายนอก องค์กรต่างๆที่ทราบข่าวการพบสัญญาณต่างก็พยายามที่จะเข้ามาแทรกแซง และแย่งชิงข้อมูลพิกัดลับไปจากพวกเขา อวาและทีมงานตระหนักดีว่า พวกเขาไม่ได้อยู่เพียงลำพังในการค้นหาครั้งนี้ มีผู้ที่ต้องการพิกัดลับมากกว่าพวกเขา และพร้อมที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้มันมา พวกเขาต้องระมัดระวังตัว และปกป้องข้อมูลที่ได้มาอย่างสุดความสามารถในที่สุด วันออกเดินทางมาถึงยานอวกาศวอโรรา ทะยานขึ้นจากดาวเคราะห์น้อย มุ่งหน้าสู่ห้วงอวกาศอันมืดมิด ลูกเรือประกอบด้วยอวาหัวหน้าทีมวิจัย นักวิทยาศาสตร์ และวิศวกรผู้เชี่ยวชาญพวกเขา แต่ละคนมีความสามารถที่แตกต่างกัน แต่มีเป้าหมายเดียวกัน คือการค้นหาพิกัดลับ และเปิดเผยความลับที่ซ่อนอยู่ระหว่างการเดินทาง ลูกเรือต้องเผชิญกับอุปสรรคต่างๆ มากมายทั้งภัยธรรมชาติในอวกาศ ความขัดแย้งภายในทีม และการโจมตีจากศัตรูที่ไม่ทราบตัว พวกเขาต้องใช้ความรู้ ความสามารถ และความกล้าหาญทั้งหมดที่มีเพื่อเอาชีวิตรอดและเดินหน้าต่อไป การเดินทางผ่านไปอย่างเชื่องช้า แต่ละวันที่ผ่านไปเต็มด้วยความตื่นเต้นความหวัง และความกลัว พวกเขาเข้าใกล้พิกัดลับมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่รอพวกเขาอยู่ข้างหน้าคืออะไร ความจริงที่พวกเขาจะได้พบนั้นอาจเป็นสิ่งที่สวยงาม หรืออาจเป็นสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวเกินกว่าจะจินตนาการได้ บทที่สองดาวเคราะห์ต้องห้าม ยานอวกาศวานคีรีทะยานออกจากสถานีอวกาศโคนด้วยความเร็วสูง มุ่งหน้าสู่พิกัดลับที่ถูกซ่อนไว้ในแผนที่ดาวมานานแสนนาน กัปตันอลิสยืนประจำการอยู่ที่หน้าจอควบคุม ดวงตาจับจ้องอยู่ที่เส้นทางที่สลับซ้อน ซึ่งปรากฏอยู่บนหน้าจอ พิกัดนี้ถูกเข้ารหัสไว้หลายชั้น และต้องใช้ความเชี่ยวชาญในการถอดรหัสอย่างมาก กว่าที่ทีมงานของเธอจะสามารถบล็อกมันออกมาได้สำเร็จ ดาวเคราะห์ที่ถูกขนานว่าดาวเคราะห์ต้องห้าม เป็นปริศนาที่ดึงดูดนักสำรวจและนักวิทยาศาสตร์มาหลายชั่วอายุคน แต่ก็ไม่มีใครกล้าที่จะฝ่าฝืนคำสั่งห้ามอย่างเด็ดขาด เพราะตำนานที่เล่าขานถึงอันตรายร้ายแรงที่รอคอยอยู่เบื้องหน้า อลิสรู้ดีว่าการเดินทางครั้งนี้เต็มไปด้วยความเสี่ยง แต่ความกระหายใคร่รู้และความปรารถนาที่จะค้นพบสิ่งใหม่ๆ นั้นแข็งแกร่งกว่าความกลัวใดๆ เธอเชื่อว่าดาวเคราะห์ต้องห้ามแห่งนี้อาจซุกซ่อนความลับที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งอาจเปลี่ยนแปลงความเข้าใจของมนุษย์ที่มีต่อจักรวาลไปตลอดกาล ข้อมูลที่พวกเธอมีเกี่ยวกับดาวเคราะห์วงนี้มีอยู่น้อยมาก ส่วนใหญ่เป็นเพียงข่าวลือและตำนานที่เล่าสืบต่อกันมา บางก็ว่าดาวเคราะห์ดวงนี้เป็นที่สิงสถิตของสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาที่อันตราย บ้างก็ว่ามันเป็นแหล่งพลังงานมหาศาลที่สามารถทำลายล้างโลกทั้งใบได้ แต่ไม่มีใครเคยพิสูจน์ได้ว่าเรื่องราวเหล่านี้เป็นความจริง อุปสรรคแรกที่พวกเขาต้องเผชิญคือการเดินทางผ่านเขตพายุอากาศที่รุนแรง ซึ่งเป็นผลมาจากแปรปรวนของสนามแม่เหล็กไฟฟ้าในบริเวณนั้น ยานวานคีรีต้องเผชิญกับคลื่นพลังงานที่ถาโถมเข้ามาอย่างต่อเนื่อง กัปตันอลิสและทีมงานต้องทำงานอย่างหนัก เพื่อรักษาเสถียรภาพของยาน และหลีกเลี่ยงความเสียหายที่อาจเกิดขึ้น พวกเขาใช้เทคโนโลยีล้ำสมัยในการปรับทิศทางของยาน และสร้างเกราะป้องกันเพื่อลดผลกระทบจากพายุอากาศ หลังจากฝ่าฟันพายุอากาศมาได้ พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคที่คาดไม่ถึง นั่นคือด่านตรวจการอากาศโนมัติที่ถูกทิ้งร้างไว้ในอวกาศ ด่านตรวจการเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นโดยอารยธรรมโบราณที่สาบสูญไปนานแล้ว และยังคงทำงานตามโปรแกรมเดิม นั่นคือการสกัดกั้นยานอวกาศทุกชนิดที่พยายามเข้าใกล้ดาวเคราะห์ต้องห้าม ด่านตรวจการเหล่านี้ติดตั้งอาวุธร้ายแรงที่สามารถทำลายยานอวกาศได้ในพริบตา กัปตันอลิสตัดสินใจที่จะหลีกเลี่ยงการปะทะโดยตรง เธอใช้ทักษะการบินที่เชี่ยวชาญ และระบบพรางตัวของยานวานคีรีในการหลบหลีกด่านตรวจการเหล่านี้อย่างหวุดหวิด เมื่อเข้าใกล้ดาวเคราะห์ต้องห้ามมากขึ้น พวกเขาก็เริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติบางอย่างในชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์ดวงนี้ ชั้นบรรยากาศมีสีแดงเข้มผิดปกติ และมีปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ไม่สามารถอธิบายได้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง พายุฟ้าคะนองที่รุนแรงก่อตัวขึ้นและสลายตัวไปอย่างรวดเร็ว แสงประหลาดส่องประกายว่านเมฆหมอกราวกับสัญญาณเตือนภัย กัปตันอลิสรู้สึกถึงความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นในหมู่ลูกเรือ ทุกคนรู้ดีว่าพวกเขากำลังเข้าใกล้บางสิ่งที่อันตรายอย่างยิ่งในที่สุด ยานวานคีรีก็เข้าสู่หัวโครงดาวต้องห้ามภาพที่ปรากฏต่อนั้นหน้าพวกเขาน่าทึ่งและน่าสะพรึงกลัว ดาวเคราะห์ดวงนี้ปกคลุมไปด้วยป่าทึบที่เขียวชอุ่ม ซึ่งแตกต่างจากสภาพแวดล้อมที่แห้งแล้งและรกร้างในบริเวณอื่นของจักรวาล มีซากปรักหักพังของเมืองโบราณกระจัดกระจายอยู่ทั่วผืนป่า ราวกับว่าอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่เคยรุ่งเรืองอยู่ที่นี่มาก่อน แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาสะพรึงกลัวที่สุด คือเงาดำทะมึนที่เคลื่อนไหวอยู่ใต้ร่มเงาของต้นไม้ เงาดำเหล่านั้นมีรูปร่างที่แปลกประหลาดและน่ากลัวเกินกว่าจะจินตนาการได้ บทที่สามร่องรอยอารยธรรมโบราณ แสงดาวส่องลอดผ่านม่านหมอกสีม่วงอ่อนของดาวเคราะห์ร้างแห่งนี้ เผยให้เห็นซากปรักหักพังของสิ่งก่อสร้างโบราณที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วผืนดิน หุ่นยนต์สำรวจเคลื่อนที่อย่างเชื่องช้าบันทึกภาพและวิเคราะห์องค์ประกอบของซากโบราณเหล่านี้ ข้อมูลที่ส่งกลับมายังยานแม่เผยให้เห็นถึงความเก่าแก่และความซับซ้อนของอารยธรรมที่เคยรุ่งเรืองบนดาวเคราะห์ดวงนี้ สัญลักษณ์แปลกตาที่สลักอยู่บนแผ่นหินบ่งบอกถึงภาษาที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนในฐานข้อมูลใดๆของสหพันธ์ดาราจักรนักภาษาศาสตร์ต่างเร่งถอดรหัสเพื่อไขปริศนาเบื้องหลังอารยธรรมที่สาบสูญนี้ เทคโนโลยีที่ถูกค้นพบนั้นล้ำหน้ากว่าเทคโนโลยีใดๆที่มนุษย์เคยสร้างขึ้นระบบพลังงานที่ใช้ผลึกควอนตัม อุปกรณ์สื่อสารที่สามารถส่งข้อมูลข้ามกาแล็กซีและอาวุธที่สามารถบิดเบือนมิติเวลา ความรู้เหล่านี้อาจเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกศักยภาพใหม่ๆให้แก่มนุษยชาติ แต่ในขณะเดียวกันก็อาจเป็นภัยคุกคามร้ายแรงหากตกอยู่ในมือของผู้ไม่หวังดี ร่องรอยของสงครามครั้งใหญ่ปรากฏให้เห็นอยู่ทั่วทุกหนแห่ง ซากยานอวกาศที่ถูกทำลาย ซากอาวุธที่ทรงพลัง และร่องรอยของการระเบิดที่รุนแรง บ่งบอกถึงจุดจบอันน่าเศร้าของอารยธรรมโบราณนี้ อะไรคือสาเหตุที่ทำให้อารยธรรมที่รุ่งเรืองถึงขีดสุดต้องล่มสลายสงครามการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ หรือภัยพิบัติจากว่าความลับเหล่านี้ยังคงถูกเก็บซ่อนไว้ในซากปรักหักพัง รอคอยผู้มาเยือนจากโลกอื่นมาค้นพบ การสำรวจยังคงดำเนินต่อไป นักวิทยาศาสตร์ค้นพบห้องลับใต้ดินที่ได้รับการปกป้องไว้อย่างดี ภายในห้องมีแท่นบูชาขนาดใหญ่ที่สลักด้วยสัญลักษณ์ที่ซับซ้อน รอบแท่นบูชามีโลงศพแก้วใสที่บรรจุร่างของสิ่งมีชีวิตที่ไม่เหมือนสิ่งมีชีวิตใดๆที่เคยพบเจอมา ร่างกายสูงยาวผิวสีเงินดวงตาสีทอง และสวมชุดคลุมที่ทำจากวัสดุที่ไม่รู้จัก การวิเคราะห์ ดี เอ็น เอ เผยให้เห็นว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านี้มีความเชื่อมโยงกับมนุษย์อย่างน่าประหลาดใจ ภาพโฮโลแกรมที่ถูกบันทึกไว้ในห้องแสดงให้เห็นถึงชีวิตประจำวันของชาวเมืองโบราณการเรียนรู้การทำงาน การเฉลิมฉลองและความสัมพันธ์ภาพเหล่านี้ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจถึงวัฒนธรรมและความเชื่อของพวกเขา พวกเขาให้ความสำคัญกับความรู้ความสามัคคีและความสมดุลระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ แต่ภาพเหล่านั้นก็เผยให้เห็นถึงความขัดแย้งภายในสังคม ความทะเยอทะยานการแข่งขันและความกลัว สงครามเริ่มขึ้นเมื่อคนคนกลุ่มหนึ่งพยายามที่จะควบคุมเทคโนโลยีอันทรงพลังเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว ความขัดแย้งลุกลามบานปลายจนนำไปสู่การทำลายล้างตนเอง อารยธรรมที่เคยรุ่งเรืองต้องดับสูญไปในที่สุด ทิ้งไว้เพียงซากปรักหักพังและบทเรียนอันล้ำค่า บทที่สี่ผู้พิทักษ์แห่งความลับ ณ ห้องอวกาศอันไกลโพ้นที่ซึ่งดวงดาวส่องประกายระยิบระยับราวกับอัญมณีล้ำค่า กลับซ่อนเร้นความลับอันดำมืดที่ทุกคนต่างปรารถนาและหวาดกลัวพิกัดลับ คือเป้าหมายสูงสุดที่นักผจญภัยทุกหมู่เหล่าต่างเสาแสวงหา แต่กลับถูกปกป้องกำแพงแห่งปริศนาและความตายที่ไม่อาจหยั่งถึง การเดินทางสู่พิกัดลับนั้น เต็มไปด้วยอุปสรรคขวากหนามนานับการ มิใช่เพียงแค่เส้นทางที่ซับซ้อน และอันตรายจากภัยธรรมชาติในอวกาศเท่านั้น หากแต่ยังมีผู้พิทักษ์ เฝ้ารออยู่นั้น จุดกึ่งกลางระหว่างความหวัง และความสิ้นหวังผู้พิทักษ์แห่งความลับ สิ่งมีชีวิตลึกลับที่ถือกำเนิดมาพร้อมกับพิกัดลับ มีหน้าที่เพียงหนึ่งเดียวคือปกป้องมิให้ผู้ใดล่วงล้ำเข้าไปยังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนั้น ลักษณะของผู้พิทักษ์นั้น แตกต่างกันไปในแต่ละตำนานบ้างว่าเป็นสัตว์ร้ายดุร้ายที่เต็มไปด้วยพละกำลัง บ้างว่าเป็นปัญญาประดิษฐ์ล้ำสมัยที่สามารถควบคุมทุกสิ่งรอบกาย บ้างว่าเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่บิดเบือนห้วงเวลาและมิติ แต่ไม่ว่าผู้พิทักษ์จะมีรูปลักษณ์เช่นไร สิ่งหนึ่งที่พวกเขามีเหมือนกันคือความจงรักภักดีต่อหน้าที่ และความสามารถในการกำจัดผู้บุกรุกได้อย่างความปราณี การเผชิญหน้ากับผู้พิทักษ์จึงเป็นดั่งบททดสอบสุดท้ายก่อนที่จะได้เข้าละความลับที่ทุกคนใฝ่ฝันถึง ผู้ที่ผ่านบททดสอบนี้ไปได้จึงคู่ควรที่จะได้รับรู้ถึงความจริงเบื้องหลังพิกัดลับแห่งนั้น แต่สำหรับผู้ที่ไม่พร้อม การเผชิญหน้ากับผู้พิทักษ์ก็อาจหมายถึงจุดจบของชีวิตและการเดินทางอันยาวนาน การทดสอบและความท้าทายที่ผู้พิทักษ์มอบให้นั้นมิได้จำกัดอยู่เพียงแค่การต่อสู้ด้วยกำลัง หากแต่ยังรวมถึงการไขปริศนาการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ และการเอาชนะความกลัวภายในจิตใจ ผู้พิทักษ์จะประเมินค่าของผู้ที่ต้องการเข้าถึงพิกัดลับ ผ่านการทดสอบที่ออกแบบมาเพื่อดึงเอาศักยภาพที่แท้จริงของผู้ท้าทายออกมา หากผู้ท้าทายไม่สามารถแสดงให้เห็นถึงความฉลาด ความกล้าหาญและความเสียสละ พวกเขาก็จะถูกปฏิเสธ และถูกส่งกลับไปสู่จุดเริ่มต้นของการเดินทาง แต่ใช่ว่าผู้ที่ต้องการเข้าถึงพิกัดลับจะต้องเผชิญหน้ากับผู้พิทักษ์ เพียงลำพังในบางครั้งอาจมี การได้รับความช่วยเหลือจากแหล่งที่ไม่คาดฝัน ไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตอื่นที่อาศัยอยู่ในอวกาศ หรือแม้แต่ร่องรอยอารยธรรมโบราณที่ทิ้งไว้ซึ่งเทคโนโลยีอันล้ำสมัย ความช่วยเหลือเหล่านี้ อาจมาในรูปแบบของข้อมูลคำแนะนำ หรือแม้กระทั่งอาวุธและเครื่องมือที่สามารถใช้ในการต่อสู้กับผู้พิทักษ์ อย่างไรก็ตามการได้รับความช่วยเหลือก็มิได้หมายความว่าจะสามารถเข้าถึงพิกัดลับได้โดยง่าย ผู้ที่ได้รับความช่วยเหลือจะต้องใช้ความช่วยเหลือเหล่านั้นอย่างชาญฉลาดและมีสติ เพื่อให้มั่นใจว่าตนเองควรที่จะได้รับรู้ถึงความลับที่ซ่อนอยู่ บทที่ ห้า ใจกลางแห่งปริศนา เมื่อยานอวกาศฝ่าม่านพลังงานสุดท้ายเข้ามาสภาพแวดล้อมโดยรอบก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง จากความมืดมิดของห้วงอวกาศ กลายเป็นทุ่งแสงสีทองอารามที่ส่องประกายระยิบยับราวกับอัญมณีนับล้านเม็ด ใจกลางของพิกัดลับแห่งนี้ไม่ได้เป็นอย่างที่คาดการไว้ มันไม่ใช่ดาวเคราะห์ที่รกร้างว่างเปล่า หรือสถานีอวกาศที่ถูกทิ้งร้าง แต่มันคือระบบนิเวศที่แปลกประหลาดและสวยงามอย่างเหลือเชื่อ พืชพรรณที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเบ่งบานอย่างอิสระ ลำต้นของพวกมันเปล่งแสงเรืองรองออกมาเองได้ สัตว์ประหลาดรูปร่างแปลกตาเคลื่อนไหวมาอย่างสงบสุข ราวกับว่าพวกพวกมันไม่เคยรู้จักความหวาดกลัวดอนเอมิลี่ สัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างที่แผ่ออกมาจากสถานที่แห่งนี้ พลังงานที่ทรงพลังและลึกลับเกินกว่าจะเข้าใจได้ด้วยวิทยาศาสตร์ที่มีอยู่ มันเหมือนกับคลื่นที่ซัดสาดเข้ามาในจิตใจของเธอ ทำให้เกิดภาพนิมิตและความรู้สึกที่ไม่คุ้นเคย เธอเริ่มเข้าใจว่าทำไมทุกคนถึงพยายามซ่อนพิกัดลับแห่งนี้ มันไม่ใช่แค่สถานที่ แต่มันคือแหล่งเนิดของพลังงานที่สามารถเปลี่ยนแปลงจักรวาลได้ ถ้าพลังงานนี้ตกไปอยู่ในมือของผู้ที่ไม่หวังดี มันอาจจะนำมาซึ่งความหายนะ พวกเขาเริ่มสำรวจพื้นที่โดยรอบอย่างระมัดระวัง แต่ละอย่างก้าวเต็มด้วยความตื่นเต้นและความหวาดระแวง พวกเขาพบโครงสร้างประหลาดที่ดูเหมือนจะเป็นวิหารโบราณสร้างขึ้นจากวัสดุที่ไม่รู้จัก ภายในวิหารมีภาพสลักที่เล่าเรื่องราวของอารยธรรมโบราณที่เคยอาศัยอยู่ที่นี่ อารยธรรมที่ล่มสลายไปอย่างไร้ร่องรอยทิ้งไว้เพียงปริศนาที่รอการไข เมื่อพวกเขาเข้าไปในวิหาร พวกเขาห้องโถงขนาดใหญ่ที่ใจกลางของมันมีแท่นบูชาหิน แท่นบูชาถูกปกคลุมไปด้วยสัญลักษณ์โบราณที่ซับซ้อนโดรเอมิลี่ สัมผัสได้ถึงความเชื่อมโยงระหว่างสัญลักษณ์เหล่านั้นกับพลังงานที่แผ่ออกมาจากสถานที่แห่งนี้ เธอเริ่มถอดรหัสสัญลักษณ์เหล่านั้นทีละตัว และเมื่อเธอทำสำเร็จ เธอก็ได้พบกับความจริงที่น่าตกใจ พิกัดลับแห่งนี้ไม่ใช่แค่สถานที่ แต่มันคือประตูมิติที่เชื่อมต่อกับจักรวาลอื่น จักรวาลที่เต็มไปด้วยพลังงานที่ไร้ขีดจำกัด อารยธรรมโบราณที่เคยอาศัยอยู่ที่นี่ได้ค้นพบประตูมิตินี้ และพยายามที่จะควบคุมพลังงานของมัน แต่พวกเขาล้มเหลว และจักรวาลอื่นได้ตอบโต้กลับ ทำให้เกิดหายนะที่กวาดล้างพวกเขาไปจนหมดสิ้น โดรเอมิลี่เข้าใจว่าทำไมทุกคนถึงพยายามซ่อนพิกัดลับแห่งนี้ มันไม่ใช่แค่เพื่อป้องกันไม่ให้พลังงานตกไปอยู่ในมือของผู้ที่ไม่หวังดี แต่มันเป็นการปกป้องจักรวาลจากการคุกคามจากอีกมิติหนึ่งด้วย เธอรู้ว่าเธอต้องทำอะไรบางอย่าง เธอต้องปิดประตูมิตินี้ก่อนที่มันจะสายเกินไป แต่การทำเช่นนั้นอาจจะต้องแลกมาด้วยชีวิตของเธอเอง เธอจึงรวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มีและเริ่มพิธีกรรมเพื่อปิดประตูมิติ โดยหวังว่าเธอจะสามารถจักรวาลได้ บทที่ หก ผลกระทบต่อโลก การค้นพบพิกัดลับในอวกาศได้ส่งผลกระทบต่อโลกอย่างมหาศาล เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตและความเชื่อของผู้คนในทุกระดับชั้น สังคมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้รับแรงกระตุ้นอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน นักวิทยาศาสตร์ต่างเร่งศึกษาข้อมูลใหม่ที่ได้รับจากพิกัดลับ นำไปสู่การค้นทฤษฎีและเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่พลิกโฉมความเข้าใจของเราเกี่ยวกับจักรวาลและตำแหน่งแห่งของมนุษย์ในจักรวาลนั้น เทคโนโลยีการเดินทางในอวกาศก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็ว ทำให้การสำรวจดาวเคราะห์ต่าง กลายเป็นเรื่องที่เข้าถึงได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม ความฝันที่จะสร้างอาณานิคมบนดาวอังคารหรือดวงจันทร์ไม่ได้เป็นเพียงแค่จินตนาการอีกต่อไป แต่กลายเป็นเป้าหมายที่สามารถทำได้จริงภายในช่วงชีวิตของเรา การพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ ยังส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมอื่นอีกด้วย เช่นการแพทย์การเกษตรและการผลิต ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่ทั่วโลกอย่างไรก็ตาม การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ก็มาพร้อมกับความท้าทายใหม่ๆ เช่น และความกังวลเกี่ยวกับผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมจากการสำรวจอวกาศ และความเสี่ยงจากการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ ในทางที่ผิดนอกจากนี้ การค้นพบพิกัดลับยังส่งผลกระทบต่อสังคมและวัฒนธรรมอย่างลึกซึ้ง ความเชื่อดั้งเดิมเกี่ยวกับที่มาของมนุษย์และจักรวาลถูกตั้งคำถาม ผู้คนเริ่มหันมาสนใจปรัชญาและศาสนามากขึ้น เพื่อหาคำตอบเกี่ยวกับความหมายของการมีอยู่ของเราในจักรวาลอันกว้างใหญ่ การค้นพบสิ่งมีชีวิตนอกโลกอาจเป็นได้ในอนาคตอันใกล้ ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อความเชื่อของเราเกี่ยวกับเอกลักษณ์ของมนุษย์ และการอยู่ร่วมกันกับสิ่งมีชีวิตอื่นๆ บนโลก อนาคตของมนุษยชาติแขวนอยู่บนเส้นด้ายแห่งการตัดสินใจ การเลือกเส้นทางที่เราจะเดินหน้าต่อไปในการสำรวจอวกาศจะเป็นตัวกำหนด ชะตากรรมของพวกเรา การใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืนและการพัฒนาเทคโนโลยีอย่างมีความรับผิดชอบเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง หากเราสามารถหลีกเลี่ยงความผิดพลาดในอดีตและเรียนรู้จากบทเรียนต่างๆ เราก็อาจจะสามารถสร้างอนาคตที่สดใสสำหรับมนุษยชาติได้ การร่วมมือกันระหว่างประเทศต่างๆ เป็นสิ่งจำเป็นในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นจากการสำรวจอวกาศ เช่นการแบ่งปันทรัพยากร การป้องกันการเกิดสงครามในอวกาศ และการกำหนดกฎเกณฑ์สำหรับการสำรวจดาวเคราะห์ต่าง การศึกษาและการเรียนรู้เป็นสิ่งสำคัญในการเตรียมพร้อมสำหรับอนาคต นักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่จำเป็นต้องได้รับการสนับสนุนและส่งเสริมให้มีความคิดสร้างสรรค์และกล้าที่จะตั้งคำถามกับความรู้เดิมๆ การสร้างความเข้าใจและความตระให้กับประชาชนเกี่ยวกับความสำคัญของสำรวจอวกาศเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างแรงสนับสนุนทางการเมืองและสังคม การลงทุนในการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศเป็นการลงทุนในอนาคตของมนุษยชาติ การค้นพบพิกัดลับเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเดินทางอันยาวนาน เราจะต้องเผชิญกับความท้าทายและอุปสรรคมากมาย แต่ด้วยความมุ่งมั่นความร่วมมือและความหวัง เราสามารถสร้างอนาคตที่ยั่งยืนและเจริญรุ่งเรืองสำหรับมนุษยชาติในจักรวาลอันกว้างใหญ่ บทที่ เจ็ด ทฤษฎีสมคบคิด บทที่ เจ็ด ทฤษฎีสมคบคิด พิกัดลับในอวกาศจุดประกายจินตนาการและความหวาดระแวง ทฤษฎีสมคบคิดมากมายผุดขึ้นมาเพื่ออธิบายถึงสิ่งที่ถูกซ่อนไว้จากสายตาประชาชน ความจริงเบื้องหลังพิกัดลับนี้อาจซับซ้อนและน่ากลัวเกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้ บางทฤษฎีกล่าวว่ารัฐบาลทั่วโลกกำลังร่วมมือกันเพื่อปกปิดการค้นพบสิ่งมีชีวิตนอกโลกพิกัดนั้น โดยอาจมีเทคโนโลยีล้ำสมัยหรือภัยคุกคามที่ไม่สามารถเปิดเผยได้สู่สาธารณชน หากข่าวสารเหล่านี้รั่วไหล อาจก่อให้เกิดความโกลาหลและความหวาดกลัวครั้งใหญ่อีกทฤษฎีหนึ่งกล่าวถึงประตูมิติที่ซ่อนอยู่นะ พิกัดลับนี้ ซึ่งอาจนำไปสู่จักรวาลอื่นหรือแม้แต่การเดินทางข้ามเวลา รัฐบาลอาจใช้พิกัดนี้เพื่อผลประโยชน์ทหารหรือเพื่อการสำรวจที่เหนือกว่าขีดจำกัดของมนุษย์ แต่ผลกระทบต่อความเป็นจริงที่เราทราบนั้นอาจร้ายแรงเกินกว่าจะควบคุมได้ นอกจากนี้ยังมีทฤษฎีที่เชื่อมโยงพิกัดลับกับกลุ่มลับต่างที่ควบคุมโลกอยู่เบื้องหลัง พวกเขาอาจใช้พิกัดนี้เพื่อบรรลุเป้าหมายบางอย่างเช่น การควบคุมประชากรโลกหรือการสร้างระเบียบโลกใหม่ ความเชื่อต่างๆเกี่ยวกับพิกัดลับนั้นหลากหลายและน่าสนใจ บางคนเชื่อว่าพิกัดนี้เป็นจุดรวมพลังงานจักรวาลที่สามารถใช้เพื่อการรักษาหรือการพัฒนาจิตใจ แต่ในขณะเดียวกันก็อาจเป็นแหล่งพลังงานที่อันตรายหากถูกนำไปใช้ในทางที่ผิด ความจริงที่ถูกซ่อนไว้คืออะไรกันแน่ สิ่งที่เราเชื่อนั้นมีพื้นฐานมาจากข้อมูลที่ถูกต้องหรือไม่ หรือเป็นเพียงจินตนาการที่ถูกสร้างขึ้นจากความกลัวและความไม่รู้ของเรา การค้นหาความจริงเบื้องหลังพิกัดนั้นเป็นเรื่องยาก เพราะข้อมูลส่วนใหญ่ถูกปิดบังและควบคุมโดยหน่วยงานต่างๆที่มีอำนาจ การเข้าถึงข้อมูลที่แท้จริงเป็นไปได้ยาก และสิ่งที่ถูกเผยแพร่ออกมาอาจเป็นเพียงส่วนน้อย หรือข้อมูลที่ถูกบิดเบือนเพื่อจุดประสงค์บางอย่าง เราจึงต้องพิจารณาข้อมูลต่างอย่างรอบคอบ และตั้งคำถามอยู่เสมออะไรคือสิ่งที่ถูกซ่อนไว้ ทำไมจึงต้องซ่อนมัน ใครคือผู้ที่ได้รับประโยชน์จากการปิดบังความจริง ทฤษฎีสมคบคิดเกี่ยวกับพิกัดลับนั้นอาจเป็นเพียงเรื่องเล่าที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง แต่ในขณะเดียวกันก็อาจมีเค้าโครงของความจริงที่ถูกซ่อนไว้ การสำรวจอวกาศเป็นเรื่องที่ซับซ้อนและอันตราย และความรู้ที่เรามีเกี่ยวกับจักรวาลนั้นยังจำกัด การค้นพบสิ่งใหม่ๆ อาจจะนำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ต่อความเข้าใจของเราเกี่ยวกับโลกและตัวเราเอง ไม่ว่าความจริงเบื้องหลังพิกัดลับจะเป็นอย่างไร สิ่งสำคัญคือการตั้งคำถามและแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง อย่าเชื่อทุกสิ่งที่ได้ยินหรืออ่าน แต่จงพิจารณาข้อมูลอย่างรอบคอบและสร้างความคิดเห็นของตนเอง การเปิดใจรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างและแลกเปลี่ยนความรู้กับผู้อื่น เป็นสิ่งสำคัญในการค้นหาความจริง เพราะความจริงนั้นอาจซ่อนอยู่ในมุมมองที่เราไม่เคยพิจารณามาก่อน และการทำงานร่วมกันอาจเป็นทางเดียว ที่จะเปิดเผยความลับของพิกัดลับในอวกาศได้